หล่อแกคืออะไร ตอนที่สองจุดเริ่มต้นและวิวัฒนาการ
เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าชาวจีนโบราณนั้น ได้คิดประดิษฐ์สิ่งแรกของโลกสี่อย่าง ที่ส่งอิทธิพลให้เกิดการพัฒนาการของโลกไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ ซึ่งก็คือ หนึ่ง ดินปืน สอง กระดาษ สาม ระบบการพิมพ์ และ สี่ เข็มทิศ
ซึ่ง คาร์ล มาร์กซ์ นักสังคมนิยมปฏิวัติชาวเยอรมัน ได้กล่าวไว้ในหนังสือ The Application of Machines, Natural Forces, and Science เข็มทิศได้เปิดโลกและมหาสมุทรและสร้างนักล่าอาณานิคม
เข็มทิศสิ่งประดิษฐ์ของชาวจีนโบราณนี้ ถูกใช้เป็นครั้งแรก เพื่อการนำทางในการเดินเรือพาณิชย์ และมีบทบาทในการส่งเสริมการเกิด และการพัฒนาของระบบทุนนิยม เข็มทิศแม่เหล็กที่ใช้สำหรับในการนำทางในการเดินเรือ ได้เปลี่ยนพื้นที่มหาสมุทรที่ใหญ่เป็นสามในสี่ของโลก ให้กลายเป็น ทางสัญจร ในศตวรรษที่ สิบห้า โคลัมบัส ใช้เข็มทิศล่องเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก และค้นพบทวีปอเมริกา และในตอนต้นของศตวรรษที่ สิบหก กองเรือมาเจลแนประสบความสำเร็จในการเดินเรือรอบโลก ซึ่งความสำเร็จของทั้งสอง ล้วนมาจากการนำทาง โดยใช้เข็มทิศแม่เหล็ก ซึ่งจีนเป็นผู้คิดค้น
แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเข็มทิศแม่เหล็กถูกนำเข้ามาในยุโรปตั้งแต่เมื่อใดและใครเป็นผู้นำเข้ามา ซึ่งนักวิชาการระหว่างประเทศได้ถกเถียงเรื่องนี้กันมาหลายร้อยปีแล้ว แต่แล้วเอนเกลได้ข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ใน Dialectic of Nature ของเขาและอธิบายว่า เข็มทิศแม่เหล็กถูกชาวอาหรับลักลอบนำจากจีนไปยังยุโรปในราวปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เข็มทิศรุ่นแรกๆของจีนถูกเรียกว่าซีหนานและบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดปรากฏอยู่ในหนังสือฮานเฟยจื่อโหยวตู้เพียนราวสามร้อยปีก่อนคริสตกาลซึ่งในเวลานั้นเมื่อผู้คนพูดถึงปรากฏการณ์ของการดึงดูดกันระหว่างแม่เหล็กกับเหล็กพวกเขาคิดว่านั่นหมายถึงแม่ที่กำลังโอบกอดลูก
ดังนั้น คำว่า ถือ หรือ แม่เหล็ก จึงเขียนใหม่เป็นตัว ถือ หรือแปลว่าความเมตตา
เข็มทิศยุคแรกที่เรียกว่าซือหนานเป็นเหมือนช้อนที่ใช้ในครัวเรือน โดยมีก้นเป็นครึ่งวงกลม เพื่อลดแรงเสียดทานและทำให้หมุนได้ง่ายเมื่อวางบนจานที่สลักด้วยองศาและทิศทางในระบบการจือหรือกิ่งฟ้าก้านดิน ในสมัยราชวงศ์ซ่งคริสตศตวรรษที่สิบสองจูอี้ปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านภูมิศาสตร์ได้พูดถึงเข็มทิศเดินเรือในตำราผิงโจเคอถันและซี่จิงราชทูตในสมัยซ่งเขียนตำราหนังสือภาพเกาหลีต่างก็อธิบายถึงวิธีใช้เข็มทิศในการเดินเรือด้วยเช่นกัน แต่บางคนบอกว่าเข็มทิศเดินเรือนั้นได้เกิดขึ้นมาก่อนราชวงศ์ซ่งคริสตศตวรรษที่สิบสองอ้างอิงตามบันทึกของเหลียงเฉินเย่แห่งราชวงศ์ใต้ปรากฏว่าเข็มทิศเดินเรือถูกใช้มาตั้งแต่ในราชวงศ์จินแล้วคศสองร้อยหกสิบหกถึงคศสี่ร้อยยี่สิบ
แต่ทางชาติตะวันตก เพิ่งเริ่มจะนำเข็มทิศเดินเรือมาใช้ ก็ประมาณ คริสต์ศตวรรษที่ สิบสาม ไปแล้ว ก่อนการประดิษฐ์เข็มทิศ คนสมัยโบราณ ก็ได้ใช้ดวงดาวบนฟ้า เพื่อกำหนดตำแหน่งในเวลากลางคืนโดยการสังเกตดาวเหนือ และในตอนกลางวันก็สังเกตดูเงาของพระอาทิตย์เพื่อกำหนดทิศทาง ต่อมา ชาวจีน เมื่อค้นพบเข็มทิศได้แล้ว ก็ได้ประดิษฐ์รถเข็มทิศขึ้น สำหรับใช้ในการเดินทางโดยทางบก
ก่อนที่เข็มทิศจะถูกประดิษฐ์ขึ้น ตำแหน่งพื้นที่ไม่สามารถแบ่งได้ละเอียดมากนัก ส่วนทิศทางและตำแหน่งสามารถกำหนดได้เพียงแปดทิศทางหลักเท่านั้น คือ หนึ่ง ทิศเหนือ สอง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สาม ทิศตะวันออก สี่ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ห้า ทิศใต้ หก ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เจ็ด ทิศตะวันตก และ แปด ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่วนในวิชาดูฮวงจุ้ยจะใช้ระบบ ปากว่า โป๊ยข่วย จำนวน แปด ตัวอักษร เพื่อใช้กำหนดทิศดังนี้ หนึ่ง ขานกว้าค่ำข่วย หมายถึง ทิศเหนือ สอง เกิ้นกว้ากึ่งข่วย หมายถึง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สาม เจิ้นกว้าจิ้งข่วย หมายถึง ทิศตะวันออก สี่ ซิ่นกว้าสุงข่วย หมายถึง ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ห้า หลี่กว้าลี่ข่วย หมายถึงทิศใต้ หก คุนกว้าคุงข่วย หมายถึงทิศตะวันตกเฉียงใต้ เจ็ด ตุ้ยกว้าตุ๋ยข่วย หมายถึงทิศตะวันตก แปด เฉียนกว้าเคียงข่วย หมายถึงทิศตะวันตกเฉียงเหนือ หมายเหตุ คำอ่านอักษรจีนตัวหน้าจะเป็นภาษาจีนกลาง ส่วนตัวหลังจะเป็นภาษาแต้จิ๋ว หล่อแก สำหรับการดูฮวงจุ้ยได้ถูกพัฒนาในกาลต่อมา โดยเปลี่ยนจากรูปช้อนแบบเดิม มาเป็นรูปเข็มและนำเข็มแม่เหล็กลอยน้ำ ตรึงหมุดที่หมุนได้รอบไว้ตรงกลาง เพื่อให้ความแม่นยำในการวัดและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
หมายเหตุ
นอกจากซือหนานที่เป็นเข็มทิศยุคแรกๆแล้ว ในสมัยราชวงศ์ซ่งก็มีการประดิษฐ์อุปกรณ์ชี้ทิศอีกชนิดหนึ่งขึ้นมา คือ ปลาชี้ทิศ ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นต้องบอกเลยว่ามีวิธีประดิษฐ์ที่ง่ายแสนง่าย คือนำแผ่นเหล็กตีเป็นรูปปลาบางๆนำไปเผาไฟแล้ววางลงบนพื้นตามแนวทิศใต้เหนือ เพียงเท่านี้ก็จะได้ ปลาชี้ทิศที่เพียงนำไปวางในชามที่ใส่น้ำไว้ หัวปลาก็จะชี้ไปทางทิศใต้แล้วล่ะคะ
ในสมัยราชวงศ์ซ่งใต้ ก็มีการเอาเข็มแม่เหล็กมาประกอบเข้ากับจานบอกตำแหน่ง โดยใช้ชื่อว่า เข็มทิศหลวงผาน ถ้านึกรูปร่างไม่ออก ก็คิดถึงเข็มทิศที่ซินแสใช้ในการดูฮวงจุ้ยนั่นแหละ ใช่เลย ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน การประดิษฐ์เข็มทิศก็เริ่มมีรูปร่างคล้ายในปัจจุบันมากขึ้นเรื่อยๆ เลยค่ะ
ในราชวงศ์ถัง ท่านปรมาจารย์หยางกง หยางจินซง ได้นำผังปากว่า โป้ยข่วย ทั้งแปด และระบบก้านดินหรือ สิบสอง นักษัตร รวมเข้าด้วยกัน เพื่อการกำหนดตำแหน่งหรือทิศทาง มีดังนี้
หนึ่ง จือจื้อชวด สอง โฉทิ่วฉลู สาม อินอิงขาน สี่ โหมเบ้าเถาะ ห้า เฉินซิงมะโรง หก ซื่อจีมะเสง เจ็ด อู่โง่มะเมีย แปด เว่ยบี่มะแม เก้า เซินซิงวอก สิบ โยอิ่วระกา สิบเอ็ด ซี่สุกจอ และ สิบสอง ให้ไหกุล นอกจากนี้ยังนำเอาระบบกิ่งฟ้าทั้งสิบคือ หนึ่ง เจียกะ สอง อีอีก สาม ปิ่งเปี้ย สี่ ติงเต็ง ห้า อู้โบ หก จีกี้ เจ็ด เกิงแก แปด ซินซิง เก้า เรื่อนหยิม สิบ กุยกุย เข้ามาผนวกด้วย ซึ่งยกเว้น อู้โบ จีกี้ สองตัว ซึ่งสถิตอยู่ตำแหน่งจุดศูนย์กลางแล้ว ส่วนที่เหลือทั้งหมดก็จะถูกนำเข้าไปในระบบกำหนดตำแหน่งทิศทางทั้งสิ้น
หมายเหตุ คำอ่านอักษรจีนตัวหน้า จะเป็นภาษาจีนกลาง ตัวหลังจะเป็นภาษาแต้จิ๋ว
ดังนั้นหล่อแกสำหรับดูฮวงจุ้ยจึงมีระนาบวงกลมบนพื้นดินโดยรอบมี สามร้อยหกสิบ องศาและได้แบ่งออกเป็น ยี่สิบสี่ ส่วนเท่าเท่ากันเรียกว่าขุนเขา หรือซัว ทั้ง ยี่สิบสี่ ยี่จับสี่ซัว ซึ่งขุนเขาแต่ละลูกมีความกว้าง สิบห้า องศา และสามขุนเขารวมกันจะเป็นหนึ่งกว้าหรือหนึ่งข่วย และแต่ละกว้ามีความกว้างกว้าละ สี่สิบห้า องศา เมื่อรวมกันทั้งแปดกว้าก็จะได้ สามร้อยหกสิบ องศาพอดี และนับตั้งแต่การกำหนดตำแหน่งแผนผังทั้ง ยี่สิบสี่ ขุนเขาเอาไว้ ตั้งแต่ครั้งแรกในสมัยราชวงศ์ถัง จวบจนปัจจุบันก็ยังคงรักษาแบบแผนนี้เอาไว้ โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นขุนเขาทั้ง ยี่สิบสี่ ที่ถูกกำหนดเอาไว้ในส่วนที่เป็นขอบเขตของแผ่นดิน หรือ ตี้ผาน ในแผ่นหล่อแก ตำแหน่ง ยี่สิบสี่ ขุนเขา จึงเป็นหนึ่งในวงกลมที่สำคัญของหล่อแกสำหรับดูฮวงจุ้ยที่พัฒนาโดยท่านหยางกง ซึ่งเรียกว่าหยางผาน โดยมีแบบแผนดังนี้ หนึ่ง ทิศเหนือมีสามขุนเขาคือ เริ่นหยิม จื่อจื้อชวด กุยกุย ทั้งสามขุนเขานี้ หากเป็นแผนภูมิหลังฟ้าจะสถิตอยู่ใน ขานกว้าค่ำขวย ส่วนแผนภูมิก่อนฟ้าจะสถิตอยู่ใน คุณกว้าคุงขวย สอง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีสามขุนเขาคือ โฉเที่ยวฉลู เกินกึ่ง อินอิงขาน ทั้งสามขุนเขานี้ หากเป็นแผนภูมิหลังฟ้าจะสถิตอยู่ใน เกินกว้ากึ่งขวย ส่วนแผนภูมิก่อนฟ้าจะสถิตอยู่ใน เจิ้นกว้าจิ้งขวย สาม ทิศตะวันออกมีสามขุนเขาคือ เจียกะ หมาเบ้าเถาะ อีอีก ทั้งสามขุนเขานี้ หากเป็นแผนภูมิหลังฟ้าจะสถิตอยู่ใน เจิ้นกว้าจิ้งขวย ส่วนแผนภูมิก่อนฟ้าจะสถิตอยู่ใน หลีกว้าลีขวย สี่ ทิศตะวันออกเฉียงใต้มีสามขุนเขาคือ เฉินซิงมะโรง ซิ่นสุง ซื่อจีมะเสง ทั้งสามขุนเขานี้ หากเป็นแผนภูมิหลังฟ้าจะสถิตอยู่ใน ซิ่นกว้าสุงขวย ส่วนแผนภูมิก่อนฟ้าจะสถิตอยู่ใน ตุ้ยกว้าตุ๋ยขวย ห้า ทิศใต้มีสามขุนเขาคือ ปิ่งเปี้ย อู่โง่มะเมีย ติงเตง ทั้งสามขุนเขานี้ หากเป็นแผนภูมิหลังฟ้าจะสถิตอยู่ใน หลีกว้าลี้ขวย ส่วนแผนภูมิก่อนฟ้าจะสถิตอยู่ใน เฉียนกว้าเคียงขวย หก ทิศตะวันตกเฉียงใต้ มีสามขุนเขาคือ เว่ยบี่มะแม คุนคุง เซินซิงวอก ทั้งสามขุนเขานี้ หากเป็นแผนภูมิหลังฟ้าจะสถิตอยู่ใน คุณกว้าคุงขวย ส่วนแผนภูมิก่อนฟ้าจะสถิตอยู่ใน สิ้นกว้าสุ่งขวย เจ็ด ทิศตะวันตกมีสามขุนเขาคือ เกิงแก โยอิวระกา ซินซิง ทั้งสามขุนเขานี้ หากเป็นแผนภูมิหลังฟ้าจะสถิตอยู่ใน ตุ้ยกว้าตุ๋ยขวย ส่วนแผนภูมิก่อนฟ้าจะสถิตอยู่ใน ขานกว้าค่ำขวย แปด ทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีสามขุนเขาคือ ซี่สุกจอ เฉียนเคียง ให้ไหกุล ทั้งสามขุนเขานี้ หากเป็นแผนภูมิหลังฟ้าจะสถิตอยู่ใน เฉียนกว้าเคียงขวย ส่วนแผนภูมิก่อนฟ้าจะสถิตอยู่ใน เกิ้นกว้ากึ่งขวย หมายเหตุ การอ่านออกเสียง ตัวแรกในวงเล็บอ่านออกเสียงจีนกลาง ตัวที่สองหรือตัวหลังในวงเล็บ อ่านออกเสียงแต้จิ๋ว เช่น ทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีสามขุนเขาคือ ซี่สุกจอ เฉียนเคียง ให้ไหกุล ทั้งสามขุนเขานี้ หากเป็นแผนภูมิหลังฟ้าจะสถิตอยู่ใน เฉียนกว้าเคียงข่วย ส่วนแผนภูมิก่อนฟ้าจะสถิตอยู่ใน เกิ้นกว้ากึ่งข่วย ซี่สุกจอ ซี่ตัวแรกอ่านออกเสียงจีนกลาง สุกตัวที่สองอ่านออกเสียงแต้จิ๋ว เฉียนกว้าเคียงข่วย เฉียนกว้าตัวแรกอ่านออกเสียงจีนกลาง เคียงข่วยตัวหลังอ่านออกเสียงแต้จิ๋ว